สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพระลานชัยค่ะก็ ที่บอกข่าวบอกการบอกงานกับรับแฟนๆนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์หกแปด ค่ะกลางคืนค่ะอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลวังแสง อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ อากาศก็คือสิบ่หนาวจนเกินไปค่ะกำลังสิพอดีพอดีไปม่วนกันเต็มที่นะคะ ไปให้แรงเชียร์แรงใจกับพิมพ์ใจบ้างค่ะ ขายเข่าขายปลาได้หลายๆกับไปติบกันนาห้านนะคะม่วนกันเต็มที่สวัสดีค่ะ
กุหลาบแดง กำลังยอง กำลังตัว ที่ฝากโอน ที่ฝากโอน ละสามดอกของพ่อคุณจำได้ดีเมื่อนั้นแต่วันที่สิบสี่แรง ก้อนฝากองแก้ว ก้อนฝากองแก้วตามใจพี่บักขาดตือ ละย้ำกลางคืนนั่งเที่ยวดม อยู่บ่เศร้า เดาคน พี่ เยี่ยม เอาเต้นไปเท่าเอ้ย วันวาเลนไทน์สองเราฝากกา น้องยังจำมันได้ดีเสมอ สิบสี่กุมภาพันธ์สองเราพบเจอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบให้ฉัน ยื่นมือจับสั่นสายตาเศร้าซึม ดอกหนึ่งดอกสองให้น้องไม่ลืม ดอกสามยังปลื้มไม่มีวัน คลาย ไก่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำได้ค่ะคนที่หักดอกไม้มาให้ซื้อส่งเบิ่งแล้วกบมองเห็นแสนได้เบิ่งแล้วกบมองเห็นแสนไอ้ใช้เอาขวานุนตักปากพิงยิ้มแก้มน้ำตาเจ้านั้นนั้นยิ่งละตัวนั้นคิดพอวันนั้นก็เศร้าหักเขาละไม่มีวันจางกุหลาบปากนางวันรักวาเลนไทน์สามดอกปากน้องก่อนงาน